โอเคครับผม สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพีทน้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว LS นะครับ เป็น LS ของช่างแอดนะครับนั่นเจ้าของ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอะไรไปเลยนะครับนะ เดี๋ยวให้ช่างแอดเป็นคนตอบนะครับผม ประกับเป็นของอะไรครับ
กับ TSM
TZM ราคาเท่าไหร่ครับ
600แท้
600แท้ ปั๊มนะครับ
เป็นปั๊มเวฟ
ปั๊มเรียบร้อย
ร้อยเวฟร้อย
ได้มาเท่าไหร่ครับ
700 บาท
700 บาท สายคันเร่งครับ
จักรยาน
จักรยาน <laughs>
สีแดง
สีแดง
ชอบ
ครับ แล้วกระบอกโช้คหน้านี่ยังไงครับ
ของเดิมตัด
ของเดิมตัดเดี๋ยวมาดูชุดสีนะครับ
3 นิ้ว
ชุดสียังไงครับช่าง
สีส่งทำช่างหน้าสุพรรณ
ช่างหน้าสุพรรณ
4,500
4,500 นะครับผม ดู ครับชุดสี ต่อไป ปั๊มล่างเหรอครับ
ปั๊มล่างเวฟ125
ปั๊มล่างเว็บ125
ซื้อมือสองมา
ซื้อมือสอง ราคาเท่าไหร่ครับ
400
400 ครับผม แล้วล้อล่ะครับ
เป็น EID
DID
ทองลุง
ทองรุ้งตัวเก่ายางหน้า
ตัวเก่า IRC Eagle Gift IRC ป้ายเหลือง
IRC ไฟเหลืองไฟเหลืองนี่ครับไฟเหลืองอยู่ฝั่งนี้นะครับ ได้มาเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ไปตัดออกเลยจำไม่ได้
หม้อน้ำมิเนียม
น้ำพรีเมียม 1,400
1,400 นะครับ ส่วนเครื่องนี้น็อตก็เป็น
น็อตชุบน็อตเดิม
น็อตชุบครับผม
น็อตเดิมชุบเอา
ถ้าว่าน็อตเดิมเอาไปชุบอย่างนี้ แพงไหมครับผม
ทั้งคันก็1,000 กว่าบาท
ทั้งคัน1,000 กว่าบาทนะครับ โอเค เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจเอามาให้ชุบนะครับ
จัดสภาพได้
จัดสภาพนะครับผมถ้างั้นรับจัดสภาพนะครับ ท่อ
ท่อ DBS
DBS
8,500
8,500 ล้อหลังก็ DID เหมือนกันเนาะ
ดีลุงเหมือนกัน
ครับโช้คหลัง
YS
YDS นะครับ โอเค แล้วก็สเต็ปเครื่องมาฟังช่างเลย
ลูกเดิมไซส์ละ50
ลูกเดิมใส่150ครับผม
ใช้ของเดิมมาแล้วก็ยางเสื้อ
ยังเชื่อ
แค่นั้นคาบูเดิม
ครับผม เคยทำ top speed ยังคันนี้
ยังเลยยัง
ยัง
กลัวความบ่อย
<laughs> ความบ่อย
ความบ่อย
ขอราคาได้ไหม
มาคุยกันดีกว่า
มาคุยกันดีกว่า
ทั กมาคุยกัน
ครับผมสเตอร์หลังครับผม
32
32หน้า
15
15 32 arm นะครับ
อาร์มปีเนียมยิงทรายได้เงิน
อลูมิเนียมยิงทรายได้เงิน ดู สวยครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องขอฟังเสียงหน่อยนะครับผม
ได้ครับได้ครับแป๊บนึง
ได้ครับ ครับแป๊บหนึ่ง ถ้าเดียวติดครับผม
เป็นของจริงแต่ข้าง
เร่งดังไม่ได้นะครับผมเกรงใจร้านข้างๆนะครับ โอเค เสียงเครื่องก็ เงียบๆเลยนะครับผม โอเค พอ ครับผม เบิ้ลไม่ได้นะครับผมเกรงใจร้านข้างๆครับ โอเคครับผม ช่างแอ็ดฝากร้านนะครับ
ฝากร้านนะครับร้านอยู่นิคมซอย15ซอยต้นโพ
ครับผม
รับทำอะไรบ้าง
รับทำอะไรบ้างครับ
ก็ทำเครื่องจัดสภาพอะไรเงี้ยเข้ามาคุยกัน
ครับ ครับผม
อยากได้แบบไหน
และนี่ก็เป็นรถที่รอจัดสภาพนะครับผม LS แดดสมาย ครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้
เนี่ยเขาพูดมาตรงๆถ้าเขาพูดว่า
ช่องทางการติดต่อ
Facebook ก็ณัฐพรแก้วปาน
ครับผมเดี๋ยวเอาขึ้นให้นะครับ
แล้วก็เบอร์โทร
เบอร์โทร
082
082
719
719
1240
1240
ครับผม
ครับผม ครับผม สุดท้ายแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปที่ทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ